วันนี้ลุงแดงอยากทำเมนูแกงหน่อใส่ปลาทูเค็มนะครับ ไปไปดูวิธีทำกันเลย มาทำมาปอกหน่อก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วมาเอามาทุบหน่อกัน ทุบหน่อเสร็จแล้วไปเอาไปต้มกัน ต้มหน่อไว้นะครับ มาตามเครื่องกัน มาครับตามเครื่องกัน ไปไปพอหน่อกันเลย ก่อนจะใส่พริกแกงอ่ะจิ้มหน่อครับ ถ้าหน่อหวานแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ปลาทูเค็มนี่ผมก็ จี้มาเรียบร้อยนะครับ จี้แล้วก็เอามาใส่ รอสักครู่นะครับ เดือดแล้วก็ใส่ผักบุรีหรือผักแคนะครับลงไป ผักละชะอมนะครับ มันเสด็จที่แล้วไปครับตักใส่ถ้วยกันเลย ตักเสร็จแล้วไปไปกินกันเลย มาไม่เข้าตู้แดงกันแกงหน่อใส่ ปลาทูเค็ม น้ำแต๊ะ